ศึกวันทรงชัยครับประจำวันพฤหัสบดีที่สามสิบมีนาคมหกสิบนะครับร่วมกับสิงห์มาวินครับ มาดูมวยคู่ ที่สามของรายการนะครับทางด้านของเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยพบกับกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์หรือว่ากุมารดอยสจิตภักดีนะครับ ผู้กองหินครับร้อยเอกพิชิตเกษรมาลาครับถอดมงคลให้กับเพชรชาติชายชาวไร่อ้อย มาลัยทองศักดิ์เทวันนะครับพ่อตาครับถอดมงคลให้กับ ลูกเขยครับกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์ใช้สีเสื้อของพลตำรวจตรีเจริญวิทย์ศรีวณิชนะครับ มวยคู่นี้นี่ใช้บริการกันมาแล้วนะครับ สี่ครั้งด้วยกันครับผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละสองครั้งครับ สองครั้งแรกนี่กุมารดอยเป็นฝ่ายชนะนะครับสองครั้งหลังนี่เพชรชาติชายเป็นฝ่ายชนะบ้างครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ แหมมวยทุกคู่นี่มีสตอรี่ให้ได้เล่าเรื่องนะครับ สำหรับศึกวันทรงชัยครับ ยกสามปล่อยตัวมานี่กุมารดอยต่อ สามสอง ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับ กุมารดอยนี่เกิดที่ทางเหนือมาโตที่ทางใต้ตอนนี้ มาได้ภรรยาอยู่อีสานครับตอนนี้ต้องบอกว่าต้องเป็นนักชกสามแผ่นดินโดยแท้เลยครับ แข้งซ้ายหน้าครับกุมารดอย ส่วนเพชรชาติชายนี่ก็เลือดเนื้อเชื้อไขชาวชัยภูมิโคราชนะครับเด็กมาโตที่กรุงเทพครับ ลูกชายของชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยครับ เอาละครับขวางแทงแทงแทงครับฟันศอกขวาระยะหลังนี่เก่งขึ้นมานะครับหลังจากที่ไปติดทหารนี่เห็นไหม เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด สภาพร่างกายสุขภาพนี้ได้แน่นอนครับ เด็กมีวินัยครับอยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบ ดาราบางคนนี่แม่ กลัวกันจังเลยครับ คนที่ไม่กลัวก็ต้องชื่นชมครับเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนครับ เดินอัดด้วยแข้งนะครับเพชรชาติชายครับกุมารดอยก็โต้ครับ เข่ามาเข่าคืนครับสายมาเจอขวาโต้ โอ้มันจะเกินนะครับมวยคู่นี้ขยับเข้าหาอัปเปอร์คัตอู้หมัดขวาของเพชรชาติชายครับ ชกสนุกครับไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดู ศึกวันทรงชัยนัดนี้อุ้ยเจอหมัดขวาของกุมารดอยครับเก็บยอดได้สองล้านสี่นะครับต่างชาติลิงไซส์นี่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนครับ ชั้นสองชั้นสามก็แยะนะครับ แข้งซ้ายครับกุมารดอย โอ้ยเพชรชาติชายต่อยลำตัวนะครับ เจอแข้งซ้ายหน้าของกุมารดอยครับสับศอกขวาครับกุมารดอยเพชรชาติชายเตะหลุดเจอแข้งซ้ายของกุมารดอยครับ แทงเข่าเสียบเข่าโต้ ตีขวาเสียบซ้ายเจอขวาของกุมารดอย กรรมการแล้วครับแยกออกมาครับ ทีบครับทีบกระเด็นครับ หมัดขวาครับ ฮุกซ้ายครับเพชรชาติชาย เจอแข้งซ้ายหน้าของกุมารดอยครับ แข้งขวาโต้ครับแทงเข่าเสียบซ้ายมาเอาไปมุดมุดลงมาแล้วเจอเข่าขวาครับหมดยกที่สาม มันทุกคู่ครับ ศึกวันทรงชัยครับ นี่ครับ ผู้กองหินครับก็บอกว่าให้ต่อยต่อยแล้วก็รวบมาเสียบเขา พลังกำปั้นนี่เชื่อขนมกินได้นะครับทางด้านของเจ้าเพชรชาติชายชาวไร่อ้อย ยกสี่ครับปล่อยตัวมาครับกุมารดอยขยับต่อ ห้าสอง ครับ มารัดกุมนะครับแล้วก็นี่ครับดักแทงเข่า ถีบไว้ แข้งขวาครับเพชรชาติชาย โยนเข่าซ้ายครับกุมารดอยครับ นี่ครับบล็อกคางไว้แน่นนะครับนี่ครับรอดักศอกด้วย ในครับในก็พยายามโต้ตลอด เสียบเข่าซ้ายเจอเข่าขวาของกุมารดอยครับ กระชากมาตีเข่าซ้ายซ้ายราคาครับ เพชรชาติชายทำอะไรไม่ได้ครับ ถีบซ้ายครับกุมารดอย ออกซ้ายหน้าครับ แข้งขวาไปเจอซ้ายหน้าของกุมารดอยครับแล้วก็คาไว้ คาไว้อย่างนี้ครับ ไม่ง่ายแล้วนะครับตอนนี้ โอ้เพชรชาติชายชักจะช้าลงไปนะครับ นี่ครับ มีดักแทงซ้ายจึ๊กแล้วก็คาไว้ครับ จะเด้งตีก็ยกบังไว้เสร็จสับเลยครับ แหมถูกใจถูกใจพ่อตาเหลือเกิน อืมชนะบ่อยๆอย่างนี้นี่รักยิ่งกว่าลูกสาวล่ะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ เงินทองไม่ไปไหนแหละครับ <laughs> แต่ลูกสาวลูกเขยครับรู้จักทำมาหากินครับก็ต้องชื่นชมแล้วครับ ถีบซ้ายครับกุมารดอยครับมันอกมั่นใจแล้วนะครับนี่ครับสลับถีบขวาอาแล้วครับกระแทกหมัดด้วย เพชรชาติชายแม่มาถ้าเกิดจะแลกหมัดนี่มาเลยครับเพชรชาติชายชอบอยู่แล้วครับ กุมารดอยเองก็ประมาทหมัดเพชรชาติชายไม่ได้นะครับนี่ครับ นี่ต่อยล่างแล้วขึ้นบนเอาดักศอกขวาครับถึงกับหยุดไปเลยครับทางด้านของเพชรชาติชายครับถีบซ้ายไว้ คือกองเชียร์ของกุมารดอยก็แม่อย่ามาทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเสียวครับไม่อยากเสียวเอาตอนนี้ครับ คือมันพลาดกันได้แหละครับหมัดหมัดมวยมวยครับ มั่นใจแล้วครับออกซ้ายหน้าครับนี่ครับพอเงื้อหมัดขวาปุ๊บนี่ซ้ายหน้าของกุมารดอยออกก่อน กองเชียร์ก็พยายามบอกให้ตั้งแขนตั้งการ์ดให้ดีนะครับยก ยกให้สูงไว้ก่อน หมดยกสี่ครับ แหมถูกใจพ่อตาครับปรบมือให้เลยครับ อย่างนี้รักเลยครับ รักมากซะด้วยครับ เนี่ยครับชาวต่างชาตินี่ไปอยู่บนชั้นสองชั้นสามเยอะนะครับ ก็ทางสนามมวยราชดำเนินก็มีการปรับราคากัน ยกสุดท้ายนะครับสามสิบเอ็ดนะครับก็ จะตอบสักแปดสิบเอ็ดก็ไม่เป็นไรนะครับเพียงแต่ว่าต้องถามหมัดของเพชรชาติชายก่อนครับถ้าเกิดโป้งป้างหลับมานี่ยุ่งเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่มวยหมัดเขาก็ไม่กล้าตอบแพงนะครับก็ตามความเหมาะสมนะครับ นี่ครับอัปเปอร์คัตขวาครับเพชรชาติชาย กุมารดอยกระแทกหมัดไว้ ดูครับจะมีฟ้าผ่าตอนฝนไม่ตกหรือเปล่าครับ ช่วงนี้นี่พายุฤดูร้อนเข้าบ่อยด้วยสิ ถีไปครับทางด้านของเจ้ากุมารดอยครับ ไม่อยากเสียวแล้วครับ นี่ครับแทกหมัดไว้เขี่ยขาหน้าเสียศูนย์เด้งตีครับ ก็ให้ศูนย์ถ่วงในด้านของเพชรชาติชายนี่คำเป้าไม่เจอนะครับเวลาต่อยหมัด หมดยกสุดท้ายครับ ก็รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ <laughs> สี่ครั้งนี่รวมครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าครับจำกลิ่นตัวกันได้แล้วครับ กรรมการไพฑูรย์กบกลางนะครับ อ่าล่ะครับ พ่อตาครับ มั่นใจครับว่าได้รับชัยชนะแน่นอนครับแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยขึ้นนำสามต่อสองนะครับในการพบกันห้าครั้งครับ สองครั้งแรกชนะสองครั้งหลังแพ้แล้วก็ครั้งนี้ครับครั้งที่ห้ากลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งยังต่อยกันได้อีก